บุ้ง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  เย้ได้แล้วแอปเปิ้ลพี่ฝนงมตั้งนานได้แอปเปิ้ลมาลูกเดียวเนี่ยนะใช่แล้วละจอร์จ แล้วพี่ฝนลงไปงมทำไมอ่ะก็เพราะว่าตอนนี้โรยัลไฮของเรามีการอัปเดตใหม่นะสิแต่ว่าเดี๋ยวขอฉันไปคุยกับเพื่อนๆตรงนั้นก่อนก็แล้วกันนะ พี่ฝนแล้วไปทักทายเขาเขารู้จักเราเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันสิจอร์จเดี๋ยวลองคุยดูก่อน ดีจ้าอุ้ยจอร์จเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขารู้จักเราด้วยเหรออุ้ยดีใจจังเลย ว้าวเขารู้จักชื่อเราด้วยล่ะอุ้ย <laughs> น่ารักจังโอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะคะแหมนึกว่าจะไม่มีใครจำได้ซะอีกอ๋อสอบเสร็จแล้วเหรอจ๊ะ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะพิมพ์ตอบคำถามเราอยู่นะจ๊ะ เห็นเมื่อกี้เขาคุยกันว่าสอบเสร็จแล้วเหรออ๋อนี่ไงเขาบอกว่าสอบเสร็จแล้วโอ้ดีใจด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอไปแต่งตัวก่อนก็แล้วกันแล้วก็ขอให้ได้เกรดสี่ทุกคนเลยนะจ๊ะ พี่ฝนมาดูอะไรนี่แล้วดูสิตรงนี้มีนางแมวป่าด้วยล่ะว้าวเขาแต่งตัวเท่จังเลยนะพี่ฝนเออใช่นะจอร์จเขาแต่งตัวได้แบบสวยมากๆเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันบ้างแล้ววันนี้พี่ฝนจะแต่งตัวเป็นอะไรอ่ะก็เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ Squid Game กำลังดังใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันจะแต่งตัวเป็น Squid Game แบบที่เป็นผู้คุมสีชมพูดีกว่า แล้วตอนนี้พี่ฝนก็ได้สีผม ในแบบที่ต้องการแล้วเป็นสีชมพูแบบนี้สะท้อนแสงด้วยสวยมากๆเลย แล้วก็อยากจะได้ที่คลุมผมเป็นสีชมพูเช่นเดียวกันค่ะดูสิเหมือนกับเจ้าสาวเลยอะน่ารักมากๆเลยนะคะหืมผูกโบซะด้วยกลายเป็นเจ้าสาวของผู้คุมไปซะแล้ว พี่ฝนแล้วไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าหรอเปลี่ยนสิจอร์จเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เอาชุดไหนดีนะ เออนึกออกแล้วซื้อชุดใหม่มานี่นางั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ที่ซื้อมาก็แล้วกันเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้หมดเลย สีชมพูอยู่ไหนล่ะนี่ไงเจอแล้ว มันมีรูปแบบของสีเยอะมากๆมีลวดลายด้วย งั้นขอเป็นสีชมพูแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยน อ c เซสซอรี่เล็กน้อยให้กลายเป็นสีชมพู มีสีดำปนๆนิดนึงให้เหมาะกับเป็นเจ้าสาวของผู้คุม ดูสิน่ารักมากๆเลยนะคะ พอเราได้เสื้อผ้าที่ต้องการแล้วอ้าวลืมไปเราจะต้องเปลี่ยนกระโปรงด้วย กระโปรงตัวไหนดีนะ ซื้อกระโปรงมาใหม่เอาตัวนี้ก็แล้วกัน เปลี่ยนให้กลายเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ชมพูแบบเดียวกับเสื้ออยู่ไหนกันนะ นี่ไงเจอแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสีของ accessory ให้หมดเลยจ้า พี่ฝนอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าล่ะ ไม่งั้นตัวอาจจะเตี้ยก็ได้นะ แหมจอร์จตัวเล็กๆแบบฉันก็น่ารักดีอยู่แล้วไง แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับชุดนะสิ งั้นฉันเปลี่ยนก็ได้ เอาอันนี้ดีกว่า สีเดียวกับเสื้อผ้า แล้วก็มีลวดลายเป็นสีดำ โอ้โห สวยมากๆเลย เอาล่ะตอนนี้ ตอนนี้เราได้เสื้อผ้าแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนต่อไปคืออะไรนะ พี่ฝน แต่งหน้าไงแต่งหน้า ต้องแต่งหน้าก่อน งั้น เดี๋ยวฉันจะลองแต่งหน้า เป็นโทนสีชมพูก็แล้วกัน เอาอันไหนดี อุ๊ย อันนี้น่ารักมากๆ งั้น เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นโทนชมพูแบบนี้ดีกว่านะคะ ไหนไหนไหนมาลองดูใกล้ๆซิจะน่ารักขนาดไหน ว้าว โทนสีชมพู มีรูปหัวใจซะด้วย น่ารักมากๆเลย เอ้า เอามีเพื่อนมายืนตั้งแต่เมื่อไหร่ ว้าว เขาชมว่าเราสวยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เพื่อนๆก็สวยเหมือนกันจ้า เอาล่ะ เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ไปตามหาขนมกันดีกว่าเพื่อนๆ พี่ฝนนั่นมันเต็นท์อะไรอะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า โอ้โห มีคนขายของด้วยเหรอ โอ้ เขาบอกว่าเราสามารถนำลูกอมมาแลกได้ ลูกอมหนึ่งเม็ดเท่ากับ diamond สาม สาม diamond เลยเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าเราแลกมาสักสิบเม็ด เราจะได้สามสิบ diamond โอ้ my god ได้จริงๆด้วย โอ้ดีจังเลย อย่างนี้ต้องฟาร์มทั้งวันทั้งคืนแน่นอนเลยจ้า พี่ฝนแล้วเราจะฟาร์มลูกอมยังไงอะเอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จเดี๋ยวฉันพาไปก็แล้วกัน เพียงแค่เราไปเคาะประตูหน้าบ้านกดกิ่งเล็กน้อย เราก็ได้ diamond เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> ได้ลูกอมมาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องขึ้นไปข้างบน น่าจะต้องไปทางนี้ละจอร์จนั่นไง มีบ้านอยู่ บ้านพวกนี้นะ เขาจะมีคนอยู่ เราสามารถไปกดกริ่งได้ แล้วเขาก็จะแจกลูกอมมาให้เรา Trick or treat ยังไงล่ะ นี่ไง ได้มาแล้ว โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปบ้านอื่นกันบ้างดีกว่า มาดูฝั่งนี้กันบ้างจะมีลูกอมมาแจกเราหรือเปล่า จะหลอกหรือจะเลี้ยง นี่ไง เขาให้ลูกอมเรามาแล้วจอร์จได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่ฝนเดี๋ยวนะ นั่นมัน นั่นมันเส้นทางไปตรงไหนหรอ ไม่รู้สิ ถ้าอยากรู้ต้องลองไปดู โอ้ my god จอร์จดูนั่นสิ มีกล่องสมบัติด้วยอะ แล้วเราจะได้อะไรหรอ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยดีกว่า เขาให้อะไรเรามาเนี่ย อ๋อ นี่ไงจอร์จเป็นถุงเก็บ candy ลูกอม เราสามารถใช้ถุงใบนี้นะ ไปเก็บลูกอมตามบ้านได้ด้วยล่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไง ได้มาแล้ว ว้าว น่ารักมากๆเลย งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปเก็บลูกอมกันดีกว่านะคะ เพื่อเอาลูกอมพวกนี้มาแลกของกัน พี่ฝนพี่ฝน อย่าลืมไปเส้นทางตรงนั้นล่ะ เส้นทางนี้เหรอจอร์จใช่แล้ว นั่นไง จอร์จนี่มันปราสาทแดคิวล่านี่นะ แต่ว่าตอนนี้เรายังเข้าไปไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าอีกไม่นานก็จะเปิดได้ งั้นหมายความว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่กันนะจะเปิด <laughs> พี่ฝนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เราจะต้องคอยติดตามดู แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนเข้ามาในในเมืองนะคะ ในจุดศูนย์กลางตรงน้ำพุ มันจะมีเหมือนกับชานชาลา และแล้วพี่ฝนก็เจอนี่ค่ะ นี่เลย รถไฟ <laughs> ไม่ใช่ พี่ฝนนี่เราก็เล่นมุกอีกแล้ว นี่ไงจอร์จถ้าเรามาตรงชานชาลาใช่ไหม เราจะสามารถเปิดกล่องสมบัติแล้วก็รับ candy ได้ สามสิบ สามสิบอันเนาะ สามสิบ เมตร ว้าดี ไม่ต้องไปฟาร์ม แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูอีกที่หนึ่งนะคะ มันจะมีหัว หัวฟักทองนะคะ หัวฟักทองตรงนี้นะ ให้สังเกตดีๆ เพราะว่าด้านหลังของหัวฟักทองเนี่ยเขาจะมีกล่องสมบัติให้เราเก็บได้อีกจ้า ว้าว ดูสิ เราได้อะไรมาเนี่ยอ๋อได้ candy มานะคะ ได้มา ห้าสิบ เม็ดด้วยกัน พี่ฝน พี่ฝน แล้ว candy พวกนี้สามารถทำอะไรได้บ้างอะอ๋อ จอร์จฉันลืมบอกไปเลย candy หรือลูกอมเนี่ยนะที่เราไปเก็บมา เราสามารถเอามาซื้อของสวยๆได้ ของสวยๆงั้นเหรอพี่ฝน ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวฉันขอหาจุดดีๆก่อนนะ แล้วก็ให้เราไปที่ช้อปปิ้ง เขาจะมีของสวยๆงามๆ เป็นอ c เซสซอรี่ในวันฮาโลวีนเต็มไปหมดเลยล่ะจอร์จดูสิ และที่สำคัญนะจอร์จเราสามารถทดลองใส่ได้ด้วย นี่ไงต่างหูฟักทอง แต่แบบว่าใครอุ้มฉันไปเมื่อกี้นี้ <laughs> แล้วก็มีชุดฟักทองให้เราลองใส่ด้วยนะ นี่ไง น่ารักมากๆเลยล่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะนะ ฉันน่ะอยากได้แบบอื่นมากกว่า พี่ฝนอยากได้อะไรหรอ พี่ฝนอยากได้กระโปรง แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอลองใส่หมวกฟักทองให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ไง นี่ถ้าเราเก็บ candy หรือลูกอมลูกกวาดพวกนี้นะ ได้จำนวนตามที่เขาบอกนะ เราก็จะสามารถซื้อของได้ สุดยอดไปเลย อันนี้เป็นแบบของปีที่แล้ว แล้วก็หมวกอันนี้เป็นของปีนี้นะเนี่ย ดูสิ น่ารักมากเลยอะแต่แบบ ต้องเก็บกันนานน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย หมวกใบนี้ราคาเท่าไหร่กันนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ candy อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นผ้าคลุม แต่ว่าสิ่งที่ฉันอยากจะได้ที่สุด ไม่ใช่อ c เซสซอรี่เหล่านี้นะ ต้องเป็นอันนี้เลย ว้าว สวยมากๆเลย พอทดลองใส่ดูแล้ว อยากได้เข้าไปอีกอะ แต่ว่าเราจะต้องเก็บ candy ถึง ห้าพัน ชิ้นเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่านะจอร์จสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งรุ่งริงรุ่งริงแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า